ครับ ตอนนี้ช่างกำลังประกอบนะครับ คันนี้ คันนี้สเต็ป สเต็ป เห็นช่างบอกว่า หกหกชักห้าไม่รู้จริงไม่จริงนะครับ ตอนนี้กำลังประกอบโซ่น้อยนะครับ โซ่น้อย โซ่ราวลิ้น
ให้ยัง
ให้คลิป
ไป
ให้ลง ยูทูบ ตัวเนาะ ช่างหล่อครับบอกตัว
ถ่ายงานถ่ายตัด
วิดีโอครับ ก็ดูดูท่ออ้วนนะครับ ก็ดูคอนะครับ ไม่รู้ว่าจริงป่านะครับ ลูกที่ช่างบอกมา ก็ดูคอท่อเอานะครับ นี่ มาพามาดูเสื้อนะครับ ก็เห็นอะไรก็ นะครับ นี่ครับ อูนี้ เอามันขึ้นไล่ว่ะ โอ้โหโฟกัส นี่ครับ อีกหนึ่งคันนะครับ สีเดียวกันนะครับ พี่กับน้องนะครับ โลสีเดียวกันนะครับ พี่กับน้อง โอเค เราจะพามารีวิวคาบู เป็นเอ็นโป แท้ น่าจะแท้นะครับ ไม่แน่ใจเหมือนกัน น่าจะเป็นคาบูของทาง ทาง ทางช่างเขาจัดมาเองนะครับ นี่เป็นคาบูของ อ้าย น้ำมันไหล นี่เป็นคาบูของช่างนะครับ ใครสนใจก็ลูก ลูกละพันห้านะครับ เดี๋ยวจะมาฟังเสียงว่านิ่งไม่นิ่ง เอาประกอบแม่
ลูกเดิมครับ เพิ่มซัก
เอา
วันนี้เราจะมาประกอบนะครับ
ไอ้นี่ทรงคืนครับ ทำอะไรไม่เป็น
ทำไม่เป็นครับ
ไปแม่ประกอบเรามาฟังเสียงตอนสตาร์ทกันเลยนะครับ เดี๋ยวถ่ายให้ดูตอนสตาร์ทเครื่องนะครับ ตอนนี้กำลังขันเฟืองโซ่เราลิ้น อ่า ตอนนี้ตั้งโซ่เราลิ้นเสร็จเรียบร้อยแล้วนะครับ เหลือแค่ใส่คาบู ใส่คาบูแล้วก็ใส่ท่อ แล้วเรามาฟังเสียงกันนะครับ
ใช่พอแล้ว
ใส่หัวเทียนเรียบร้อยครับ เปิดพอร์ตมาอย่างดี ตอนนี้กำลังใส่ท่อครับผม คาบูกำลังใส่
โอ้ รถมู่ไอ้ทัดนั่น
เอ้า รู้เลย
รถมู่ไอ้ทัดนะ
ขั้นไหน
คันนี้น่ะ
ขั้นว่าเมื่อแข่งตอนน่ะ
เออ
เท่าไหร่รู้เท่าไหร่
อยู่หาสี่ สัตว์เนี่ย
ใช่เลยไม่ตัวที่ไปสิบ่
ยังตาย
ว่าทอบาทเวลาอ้วนหัวเงิน ใส่สายน้ำมันครับ ลูกเล่งทองคำครับ ลูกชักทองคำนะครับกระบูตัวนี้ ทองคำแท้นะครับ ใครสนใจลูกละลูกละพันห้านะ อันนี้เป็นสูตรของทางร้านเราเอง โอเค เติมน้ำมันสตาร์ทเลยนี่น้ำมันในตัวนะครับโอ้แบบขาวเลย เครื่องเสียงเลยครับ โอเคสตาร์ท ลงลงพอลง ว่าได้คันแน่นได้ทัว ขึ้นรวมเถอะ ปิดกุญแจไหมพวก นี่การปิดเปิดกุญแจไหม ดึงเลยปั๊ม
เปลี่ยนแหวนซื้อเนาะ
ขาดลื่น
ขาดลื่น
ว่าเมียน รวม โอ้ฟิว มันเสียงอีแตน นี่
ผลไม่
เกิดอาการท่อรั่วนะครับ
ว่าสิริพวนไม่
เพราะว่านอกท่อมีตัวเดียว
One eternity later.
โอ้ ก้นบ่ออกแล้ว ลอง โอ้ยเสียง เสียบเกี้ยวหู
ว่าไม่สองเหรอวะ
ไม่เอาหน้า
เนี่ย
ต้องสอนทำมาอะไรมอน้ำหัวเขียวอูแดง
ท่านไหน
รถมัน
ท่านไหนเออ ท่านไหน
แม่เสียงดังจริงครับคันนี้
นี่ แลนหลุดสามเลยกระแลนหลุดนะสองเลยกระแลนห้า
สองร้อยสองร้อย
เสียงดังหามครับ ฝากติดตามด้วยครับ
ในรถสองสามหมื่นได้ถักหามันวะ
เดี๋ยวจะมารีวิวให้ดูนะครับร้อยยี่สิบห้าคันนี้
เธอจะคิดถึงกันบ้างไหม เวลาที่เราไม่เจอกันตัวฉัน